เอา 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 มือ เอาสวยสวยสวย อุ้ยปลากดเหลียง นี่ครับปลากดเหลียงสวยๆใส่เบ็ดมันนี่มันพี่น้องมันจะนกกิน สวัสดีครับมื้อนี้ก็ หลังจากที่เราไปหาปลาขอนมานะครับ ก็ มีเหยื่อเหลือประมาณ20ตัวครับก็เลยเอามาใส่เบ็ด เนี่ยครับ ไม้เบ็ดก็เป็นทุ่งนาเป็นห้วยทุ่งนาแบบนี้นะครับ เราไปลุ้นกันครับว่าเฮาสิได้บ่ ไปครับ หลังแรกวางเปล่าครับวางเปล่า หลังที่สองครับ โอ้หลังที่สองก็หล่อนครับ โอ้ หลังที่สามครับ โอ้ ดิ่นดาวดาวเลยบัดนี้ โอ้คอ ได้เลยละครับ สั้นแน่อยู่ เบ็ด ตัวพอดี พอดีครับตัวพอดี โอ้ติดแบบนี้ไม่หลุดครับ หนึ่ง สอง ยกมาเลย โอเค นี่แต้มแรกของเขาครับ นะครับปลาแต้มแรกของเขา สำหรับเหยื่อปลาหมอครับปลาเข็ง มาแล้วมัน เขาก็สิไปลุ้นกันต่อเนาะครับเนาะว่าเขาสิได้จักแต้มมื้อนี้ เดี๋ยวก็ปลดก่อนครับโอเค นี่ถุงใส่ปลาครับ นี่ตัวปลาโอ้งามพอปนเลยครับรุ่นนี้ พอแกงพอปนแซ่บๆครับรุ่น โอเคมาแล้วแต้มแรก กินน้ำทงน้ำทาครับช่วงนี้ ฝนมาตกบ่มีเห็ดแล้วครับเป็นฤดูกาลที่ เห็ดว่ายนะครับช่วงนี้ มาแต้มที่สองเข้ามาแล้วครับ หาที่ลงก่อน โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ จากการติดละ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ ตัวปลา ตัวปลากับพ่องามๆครับพ่อต้ม แสบๆเลยรุ่นเลย มาปลดกันครับ แต้มที่สองครับ ปลาแต้มที่สอง นี่ ใส่สวยๆครับงามๆ หมานในเงียปลาเค็งเนี่ย ได้เลยครับ สงสัยต้องไปหามาอีกครับ ต้องหาเหยื่อปลาเค็งมาใส่อีก อ้าวสองแต้มสวยๆครับไป ช่วงน้ำดินข้าง โอ้ โดนอีกแล้ว ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนชอบปลาเข็ง โอ้ตัวงามครับ ใส่สวยๆเลย แม่ ตัวที่สาม โอ้ ตัวที่สามครับ นี่ใส่สวยๆงาม แต่เขาจะติดนานนะครับเชือกจนตีเป็นเกลียวมาแล้ว นี่ครับต่อครับหลังนี้ทรงมีอาการครับโกงๆ โอ้เอ้าติดป่ายังไงหลังนี่มา กินได้บ่ โอ้ มันมีปัญหา แบบที่สี่ของเขาครับ ติดของงามใหม่ไว้เลย โอ้ยอย่า มัน อู้ แต้มที่สี่ครับผม หมานเลยครับ ใส่ไว้แต่เมื่อคืนนะครับ เบ็ด20พวกหลังน้อยๆ ปลาหมอปลาเข็งปลาขอนครับเหยื่อลูกเหยื่อ เป็นมันตายก็เลยเอามาใส่ครับ มันเป็นอยู่4 แต้ม มันหมานครับไป โอ้ยหยุ่มยุบยุบ มึงคันพี่น้องมึงคัน โอ้แอคชั่นสุดยอดเลยคันเบ็ดเนี่ย เฮ้ย มือ โอ้สวยสวยสวย แต้มที่5โอเค นะครับแต้มที่5ครับนี่ โอ้หมานแท้เลยเฮียปลาหมอ ต้องไปหามาใส่อีกครับ หาตัวละ โอเค อย่างสวย หลังนี่เป็นยังไง โอ้ นกกิน โอ้ นี่จังได โอ้ใส่ตรงปล่อยครับแบบนี้ ใส่เบ็ดมันนี่มันพี่น้องมันจะนกกิน มาลูกมาเดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวพ่อจะปล่อยนะ โอ้หมันนะ <laughs> หมันจะนกกิน โอ้ต้องระวังนะครับ กับนกนะ โอ้ลามา อย่า ปากเจ้าแหลมโพด ครับ ปากแหลมแหลม น่ากลัวครับ ปลดแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้เนาะ ก็คือบ่หยุดจุบเจ้าหากินไปหากินมันนึกหลายเอ้ยไปไปไป มาเสร็จแล้วก็ไป ไป ไปบ๊ายบายยังไม่กินเบ็ดอีกเด้อ โอ้หลังสุดท้ายก็โดนครับโอ้ยมาหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายถือปรากฏครับ หลังสุดท้ายมาลุ้นกัน เป็นปรากฏจริงหรือไม่ เอา ปรากฏเหลือง อู้ตัวสวยๆเลย งามงาม ปลากดเหลียง สวยๆดูนะครับอุ้ยหมานหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายเขา หมานปลากดครับ นี่ครับปลากดเหลียงสวยๆงามๆใส่กำลัง ต้มแซ่บๆ หมดกันครับ โอ้ผลงาน ปลาช่อน 1 2 3 4 5 6ปลาช่อนกี่ตัว1 2 3 4 5ปลาช่อน5ตัวครับ ปลากด1ตัวเป็น6แต้มครับ จาก เบ็ด22คันครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะมาใส่ปลากดครับ แต่ มันได้ปลาช่อนหลายกว่าปลาคอหลายกว่า เดี๋ยวเราก็ไป ดูผลงานกันที่บ้านนะครับเนาะ เบ็ด22คันครับนี่ บ่หลายบ่หน่อย ก็ถือว่าค่อนข้าง ไปหาหน่อย แต่ก็บ่หน่อยพอดีเลยพอดีใส่ครับไปกลับบ้านครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วเราก็มาเบิ่ง ยอดได้ยอดหมานเฮาเนาะมื้อนี้ ในเช้านี้ ได้จักตัวครับมา ได้กี่แต้มโอ้มีปลากด1ตัว ปลากด1ตัวนี่อ้าว นี่ นี่ครับ นี่คือยอดไร่ยอดหมานเฮา สำหรับลูกเหยื่อก็เป็นลูกของปลาเข็งปลาหมอปลากระดีนะครับเนาะแล้วก็เป็น ปลากระเดิด ที่เฮานำไปเป็นลูกเหยื่อใส่เบ็ด เนี่ยปลาที่จะกินก็จะมีปลากดปลาคอแล้วก็ปลาดุกปลาดุกก็ต้องตัวใหญ่ๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายก็อำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอานะครับเนาะ กดฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ